สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาสิพามากินปู <laughs> ปู คิดปูคิดซื้อปูว่าท่านจ้ะเมื่อกี้ปูจักจั่นเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้สาวปาก็เคยกินเป็นเทื่อที่สามนี่ละจ้ะสองเทื่อแรกก็เคยกินอยู่อั่นร้านบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าที่สาวปาไปกินร้านบุฟเฟ่ต์น่ะ มันจะตัวใหญ่กว่านี้จ้ะคือแบบเนื้อมันจะเยอะกว่านี้ แล้วก็เนื้อนี่แบบหวานเลยจ้ะพี่น้อง ปูจักจั่นนี่ผิดอย่างเดียว <laughs> มันเนื้อบ่หลายจ้ะพี่น้องทราบว่าแซ่บบ่แซ่บเด้จ้ะพี่น้องมันดีตะนายจ้ะมื้อนี้สาวปลาซื้อมาสองกิโลเนาะจ้ะหนึ่งไปแบบสองกิโลจุกๆแต่ว่าเอามากินนี่ประมาณโลนึงนี่ล่ะจ้ะแบ่งครึ่งต่อครึ่งเนาะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะสิให้เบิ่งเนื้อปูเนาะเนื้อปูก็สิบ่ค่อยฉ่ำปานใดแนวเฮามาซื้อนำตลาดบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องมันก็เลยเป็นแบบมันก็ไม่ติดทะเลน่ะเนาะสิว่าจั่งใดพี่น้อง <laughs> สิให้กินแบบสดๆเลยก็หายากอยู่ดอกเนาะจ้ะมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า อันนี้สิเป็นน้ำจิ้มขวดซื้อมาเด้อจ้ะพี่น้องกะรสชาติก็บ่ค่อยเด็ดปานใดอ่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็ถือว่ากินได้ผ่านอยู่จ้า นี่จ้าน้ำมันอีหยังก็มันปูเนาะจ้ะมันมันแซ่บๆเลยจ้ะสาวปลาสิเบิ่งส่วนของโตปูเนาะจ้ะโตมันนี่คือกินบ่ได้เลยเนาะพี่น้องอันผู้ใดเคยกินปูจักจั่นน่ะแม่จ้ะกินได้ตั้งแต่ส่วนหัวมันนี่ล่ะจ้ะกับมันมันนี่สาวปลาก็อุ้ยยันแขวยันข้างอยู่เบิดเป็นคลิปจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่เห็นหยังแกกับปูจ้ะพี่น้องยันแขวเลาะอยู่จ้ะต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเบิ่งแล้วสิเป็นเครื่องเครื่องหูเครื่องเครื่องตาจังซี่นะจ้ะ <laughs> แต่ว่าถ้าเอาไปออมกินก็สิแซ่บเด้เนาะพี่น้องผู้ใดเคยออมบ่จ้ะคอมเมนต์มาบอกสาวปาหน่อยจ้ะว่ามันแซ่บบ่แซ่บหรือบ่คันมีไผเคยเฮ็ดหรือสาวปาต้องเฮ็ด <laughs> ต้องเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งสู่พี่สู่น้องเบิ่งก่อนบ่จ้ะ <laughs> เดี๋ยวสาวปาสิไปออมเนาะจ้ะซั่นก็ไปตำป่นเนาะพี่น้องอีกระปูจังซี่เนาะจ้ะไปตำมุนๆป่นคือสิมันโอ้จักละพี่น้องคิดเมนูออกแล้วจ้ะเดี๋ยวคลิปหน้าสาวปาไปพ้อปูจักจั่นอยู่ไสสาวปาสิซื้อมาป่นดีกว่าป่นกินกับผักหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องปะสิเลิศเลิศเลิศต้องลองเองห้ามให้ไผมาตั๋วเนาะจ้ะนี่เบิ่งที่ละสาวปาสิเบิ่งมัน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 คือแซ่บแฮงจ้ะพี่น้องผิดตั้งแต่มันมีน้อยหน่อยมันมันจ้ะ <laughs> มามื้อนี้แบบลุยบักคักบักแน่เลยพี่น้องเบิ่งติละพูนยันแขว <laughs> คัดตั้งแต่แขวรออยู่แขวขับคลิปอีหลีจ้ะพี่น้องคลิปนี้เบิ่งเล็บก็สิหักพอเล็บโอ้ยมีตั้งแต่แนวพี่น้องเบิ่งเบิ่งสาวปายันแขวมื้อนี้มาคลิปมื้อนี้มายันแขวสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีหลีจ้ะแต่ว่ากินกับน้ำจิ้มบ่ค่อยแซ่บปานใดอ่ะพี่น้องกินเล่นแซ่บๆหรือไปหยุมกับตำบักหุ่งสิแซ่บอยู่บ่จักพี่น้องพี่น้องว่าปูจักจั่นนี่เอาไปเฮ็ดเมนูหยังแซ่บจ้ะบอกสาวปาแหน่เทื่อหน้าสาวปาสิได้มาแก้มือเมนูมื้อนี้แต่ว่าเมนูมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บอยู่ถามปูมันตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะถ้าตัวใหญ่ๆคือจั่งตอนสาวปาไปกินอยู่อั่น ร้านบุฟเฟ่ต์นะแม่จ้ะเออเนื้อมันก็หลายเนาะมันก็หวานฉ่ำเนาะจ้ะมาวันนี้ก็คือ test กินลูกปูไปก่อนแม่ปูจังเอาไว้กินรอบหน้าจ้ะรอบหน้านี่คือรอบใดไปกินน้ำบุฟเฟ่ต์เนาะจ้ะมันจังสิคุ้มจ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าซื้อเองมันก็แพงเนาะเราไปกินบุฟเฟ่ต์ดีกว่าคุ้มกว่าจ้าอันเมนูใดที่ราคาแพงๆของกินที่แพงๆสาวปลาได้ไปกินนำร้านบุฟเฟ่ต์ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าซื้อกินเองน่ะบ่กล้าซื้ออีหลีจ้ะพี่น้องมันแพงคักเนาะจ้ะเราไปกินกับบุฟเฟ่ดีกว่าของกินอาหารหลากหลายคักจ้ะนำบุฟเฟ่เว้าแล้วก็อยากบุฟเฟ่จ้ะพี่น้อง <laughs> เว้าโง่มาหาบุฟเฟ่ก็อยากกินบุฟเฟ่เท่านั้นตัวเว้าแล้วก็มื้อนี้ไปจัดเลยซะบ่ฮือพี่น้องมี เอฟ ซี หลายคนก็ขอกันเข้ามาเนาะจ้ะว่าอันให้ไปกินบุฟเฟ่บุฟเฟ่โอ้ยให้ไปกินบุฟเฟ่บุฟเฟ่สาวปาก็หาเวลาว่างไปอยู่เนาะจ้ะเว้านำวิถีแม่ลูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะไปไสมาไสก็ยากถ้าหอบอีลูกมาเล่งเต็งนั่งไปนำเนาะจ้ะก็เป็นแบบบ่สะดวกปานใดกินได้บ่เต็มที่เนาะจ้ะก็ต้องทำใจเนาะพี่น้องแม่ลูกอ่อนเว้าไปหลายก็สิด่ามาอีกคอมเมนต์นั้นสาวปาละอืมจุกใจอยู่จ้ะสาวปาบอกว่าวิถีแม่ลูกอ่อนเนาะจ้ะตอนนั้นนะสู้พากันยากปานนั้นสู้เอากันออกมาหยังเพิ่นก็บ่ได้ว่าเอาดอกพี่น้องเอ้าเว้าแต่คำเก่าอยู่นี่ล่ะ <laughs> อยู่บ่เศร้า เครียดหลายจ้ะเห็นคอมเมนต์คือเห็นคอมเมนต์นั้นยามใดเครียดบักคักเลยจ้ะว่าพากันยากหลายก็พากันเอากันออกมาเฮ็ดหยังลูกว่าซั่นว่าพี่น้องอ้าวข้อยก็เว้าไปว่าเป็นแม่ลูกอ่อนมันยากข้อยก็บ่ได้ว่าให้เจ้ามายากนำข้อยเด้ล่ะเนาะพี่น้องก็คือจังบ่ได้เอื้อยเลาอันเลี้ยงซอยน่ะแม่จ้ะเลาก็คือส่งมายากนำสาวปลาแท้บุ เอฟ ซี นำคนก็น่ารักน่ารักมาเป็นกำลังใจให้จังซั่นจังซี้แต่ว่าสาวปลาก็บ่ถือสาดอกจ้ะสาวปลาก็บ่ได้ว่าอีหยังเนาะจ้ะก็ดีใจอยู่ดอกพี่น้องแม่คอมเมนต์เนาะจ้ะพี่น้องใครก็บ่คอมเมนต์สาวปลาเนาะเว้าเรื่องคอมเมนต์ล่ะมื้อนี้คลิปสาวปลาถูกบล็อกคอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดว่าสิว่าสาวปลายิงบ่ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เนาะจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆจ้ะแบบสาวปลาไปไล่ทยอยทยอยตอบคอมเมนต์พี่
อัน
เอฟ ซี จังซี่แหมจ้ะบัดห่านี่สงสัยมันนั่นคอมเมนต์หลายโพดมั้งพี่น้องสาวปลาถูกบล็อกเสยจ้า สาวปลากะช่วงนี้ก็สิได้เงียบๆอยู่แบบเงียบๆอัพคลิปคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าหันตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี บ่ได้ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์เข้ามาเลยจ้ะอยากให้สาวปลากินหยังอยากให้สาวปลาปรับปรุงอีหยังก็คอมเมนต์กันมาเลยเด้อจ้ะพี่น้องสาวปลารับฟังทุกคอมเมนต์นั่นล่ะจ้ะสาวปลาก็สิเข้าอ่านซื่อๆเนาะจ้ะแนวตอนนี้ตอบบ่ได้บัดหาเพิ่นปลดบล็อกคอมเมนต์พุ่นล่ะจ้ะพี่น้องสาวปลาจังสิ ไปไล่ทยอยตอบ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะอย่าว่าสาวปลาถืกบอกคอมเมนต์แล้วบ่คอมเมนต์สาวปลาเด้อจ้ะคอมเมนต์นะจ้ะพอได้เป็นกำลังแรงใจให้สาวปลาเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะพี่น้องเห็น เอฟ ซี มาคอมเมนต์ก็ดีใจบักคักเด้อจ้ะจักแม่นเว้าอีหยังเว้าไปเว้ามาจ้ะพี่น้องมือจนว่ากินเบิดจากกองจูนพูนเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้กินแบบเรียวๆเด้อจ้ะปูเน้นๆไม่มีผักไม่มีอะไรเนาะจ้ะพี่น้องมันยันแขวอยู่ปัดคลิปอีหลีจ้ะมันแกะยากเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดฮู้วิธีหรือว่าฮู้เทคนิคอันแกะปูจักจั่นล่ะคอมเมนต์มาบอกสาวปลาแหน่ว่ามันต้องแกะจั่งใดเฮ็ดจั่งใดก่อนสาวปลาก็ใส่ไข่ตัวบ่ได้ทุกขอนมาทุบพี่น้อง <laughs> ไข่ตัวใดแต่สอนมาสะใจก็อยากได้สากข้าวเบียร์พุ่นล่ะจ้ะมาทุบเอาเบิ่งพี่น้องมันเน้นๆจ้ามันมันนี่คือแซ่บบักคักเลยจ้ะพี่น้องเอาเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนเด้อจ้า